แน่นอนที่สุดแม่นยำที่สุดเชื่อป้านะลูกป้าตุ่มเลขทิพญาณเรามาเริ่มกันคือเดือนเมษาวันพุธเป็นช่วงที่อยู่ในเกณฑ์ของความรักมีเสน่ห์ต้องตากับผู้พบเห็นสง่างามมีความสุขอารมณ์ดีมีคนอุปถัมภ์ป้าก็จะมาขยายความว่าคนวันพุธช่วงนี้สง่างามมีคนชมมีอารมณ์ดีสุขุมแต่ป้าก็ยังบอกว่าคำว่าสุขุมหรือสง่างามหรืออารมณ์ดีมีคนอุปถัมภ์เนี่ยหนูลองดูชีวิตหนูว่าตอนเนี้ยหนูตกทุกข์ได้ยากแล้วมีคนช่วยไหมถือว่าคนอุปถัมภ์เรื่องอื่นจะต้องพักไว้ไม่ใช่ว่ามันจะต้องดีทั้งหมดเข้าใจไหมลูกคำว่ามีคนอุปถัมภ์หนูขยายความซิตอนนี้หนูทุกตกทุกข์ได้ยากมีคนช่วยหนูไหมนี่คือคนอุปถัมภ์เพราะคนเรามันไม่มีมันมีเลเวลผิดกันความสุขความสบายผิดกันต้นทุนคนมันไม่เหมือนกันอันนี้ป้าขยายความนะลูกอย่าเพิ่งตกใจอ่ะโชคลาภบอกได้เลยว่าดีมากมีเกณฑ์ได้ของใหญ่แต่ต้องบริหารหรือจัดการให้ดีถ้าได้มาจะต้องบริหารและจัดการให้ดีเพราะป้าบอกเลยว่าโชคลาภของคนวันพุธที่เราดูดูดูมาเนี่ยเราจะบอกว่าจะมีเรื่องชู้สาวเป็นเกณฑ์เพราะนั้นถ้าได้จัดการอย่างนี้มาเนี่ยหนูต้องบริหารและจัดการให้ดีตอนนี้ป้าไม่ได้แปลบอกว่าไม่ได้ให้เอาคือเอาอย่างมีสติเอาและบริหารให้ดีอันนี้เข้าใจเนาะการเงินบุกเบิกมีรายรับจากการบุกเบิกครั้งที่แล้วต้องบุกเบิกต่อไปอีกการบุกเบิกเป็นการเริ่มต้นใหม่คำว่าบุกเบิกของป้าจะไม่เป็นการการเงินหรือโชคลาภยังจะต้องบุกเบิกเมื่อครั้งที่แล้วถ้าบุกเบิกแล้วได้ผลไม่ใช่หยุดต้องยังต้องบุกเบิกอยู่ก่อนนะลูกนะการงานจะเริ่มจากเรื่องจุกจิกแล้วสามารถจับมาเป็นอาชีพขยายความคือจากคนที่คิดว่าจุกจิกแต่กลับทำรายได้ได้มองข้ามไปว่าไอ้ตรงนี้มันเรื่องจุกจิกแต่กลับทำรายได้ได้และจะได้เริ่มก่อได้พัฒนางานคือต้องเป็นคนที่ได้บุกเบิกและยังต้องเป็นความลับก่อนเพราะถ้าเปิดคนอื่นจะเอาไปกินเข้าใจไหมลูกคือถ้าเราคิดทำอะไรหรือเรามีอะไรอยู่ในสมองหรือเรามีเรื่องทุกข์ใจเราก็ต้องมองไปในเรื่องทุกข์ใจด้วยไอ้ส่วนดีคือถ้าบุกเบิกก็ต้องบุกเบิกอย่าเพิ่งไปบอกใครแต่ในเรื่องของความในใจถ้าเป็นเรื่องทุกข์ก็ถือว่าบุกเบิกทีนี้ถ้าเราคิดทำอะไรก็อย่าเพิ่งบอกจนกว่าเราจะบุกเบิกไปถึงตรงนั้นเราจะโยกเราจะย้ายเราจะเปลี่ยนเราก็อย่าเพิ่งไปกลางถึงจะมีคนอุปถัมภ์เกาะแล้วก็อย่าเพิ่งไปกลางเพราะเรายังจะต้องบุกเบิกเพราะฉะนั้นคนวันพุธจะต้องบุกเบิกต้องเหนื่อยต้องบุกเบิกไปเรื่อยๆแม้กระทั่งความทุกข์ความสุขทุกอย่างป้าใช้คำว่าบุกเบิกรวมอยู่ในทั้งหมดนะลูกนะป้าก็จะไปอย่างนี้ความรักนะลูกจะมีคนสูงกว่ามาชอบเช่นเป็นคนที่อายุที่สูงกว่าหรือมีบารมีมากกว่าหรือเป็นหัวหน้างานเมตตาชอบในที่นี้เราก็คือหมายถึงชอบในในความเมตตาก็ได้นะลูกนะไม่ควรชอบคนที่อายุน้อยกว่าอ่ะก็ยังพูดอยู่ว่าอ่ะถ้าคนวันพุธเนี่ยในความรักเนี่ยถ้ายังไม่มีหรืออะไรก็ยังว่าการนัดหมายอะไรที่มันล่อแหลมเนี่ยก็ยังมีดวงของการจะโดนภาคพรหมจรรย์อยู่นะลูกยังไม่หมดนะลูกนะคู่ครองมีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้นทั้งคู่และตัวเราอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ต้องเอาใจใส่ด้วยเพราะจะมีเกณฑ์เจ้าชู้เข้าใจเนาะลูกนะคู่หมายถึงคนที่มีเพศสัมพันธ์กันแล้วคือใช่ใช่แล้วเนี่ยคือเขาจะมีเกณฑ์มีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอ่ามีงานดีเอาใจใส่กันด้วยเพราะยังมีเกณฑ์เจ้าชู้ทั้งเราและเขานะศัตรูจากคำพูดอย่าไปใส่ใจกับคนตัวเล็กและคนตัวเล็กคนตัวเล็กในที่นี้หมายถึงว่าคนตัวเล็กๆถ้าเราตัวเล็กเนี่ยก็คือคนเล็กกว่าหรือคนตัวผอมกว่าเราเนี่ยจะนินทาจนถึงเพศทางเลือกเข้าใจเพศทางเลือกนะอย่าเพิ่งไปเปิดเผยอาจมีคนฉกฉวยเอาไปเห็นไหมอันนี้มันมันมาตีโจทย์ครั้งที่แล้วว่าถ้าคุณทำอะไรคุณอย่าเพิ่งเปิดเผยคุณยังต้องบุกเบิกไปไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความสุขจะเป็นการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็อย่าเพิ่งพูดเพราะเรายังไม่ได้เต็มที่กับมันหมายถึงยังไม่มั่นคงโรคภัยภูมิแพ้ไข้หวัดเป็นไม่เป็นมากหมายถึงเป็นทั่วไปทั่วไปอุบัติเหตุการหกล้มลื่นน้ำเปียกรถชนทั้งเราและบริวารดูเรื่องเรื่องไฟด้วยฟืนไฟไฟช็อตไฟไหม้ยังดูอยู่นะลูกนะวงญาติที่คิดจะทำสวยงามหรือพาหรือคนที่เพศทางเลือกจะพาเราอะไปทำความสวยงามจะชักชวนไปทำสวยหรือคิดทำสวยคงต้องไตร่ตรองให้ละเอียด ทำไมถึงต้องไตร่ตรองให้ละเอียดถ้าเราจะต้องพาญาติไปหรือเราจะต้องไปหรือญาติชักชวนเราทำหรือมีเพศทางเลือกชักชวนเราทำต้องไตร่ตรองให้ละเอียดเพราะจะมีการซ่อมเพราะฉะนั้น ถ้ามันเลี่ยงได้ก็อย่าเพิ่งทำเพราะมันยังยังไม่สมควรที่จะทำแต่มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์บุกเบิกนะลูกการทำสวยป้าก็ถือว่าเป็นการบุกเบิก อันนี้คำว่าบุกเบิกได้ทุกข้อเลยนะลูกนะอ้าวพุทธชายมีอำนาจพุทธหญิงมีคนอุปถัมภ์เพราะฉะนั้นชายกับหญิงก็อยู่ในเกณฑ์อันเดียวกันทีนี้ชายมีอำนาจคำว่ามีอำนาจของชายเนี่ยก็คืออาจจะเข้าไปอยู่ในเกณฑ์ของอิทธิพลหรือในสิ่งที่มันมืดๆคำว่าอำนาจมันมีทั้งอำนาจดีและอำนาจสว่างมืดและสว่างผู้หญิงมีคนอุปถัมภ์ดูซิว่าตอนเราเดือดร้อนเนี่ยมีคนช่วยอุปถัมภ์มีคนค้ำจุนไหมป้าก็บอกแล้วไงเลเวลของคนมันไม่เท่ากันเพราะที่ป้าพูดเนี่ยดูตั้งแต่เรื่องเล็กไปหาเรื่องใหญ่คนที่เขาเลเวลสูงเขาก็มีคนอุปถัมภ์สูงคนที่เลเวลต่ำก็จะมีอุปถัมภ์ต่ำดูซิมันอยู่ในเกณฑ์นั้นไหมลูกแต่ถ้าจะให้แน่เอาวันเดือนปีเกิดมาเจาะจงคนเลยป้าเป็นหมอดูที่ต้องเจาะจงกับตัวเลยนะลูกป้าไม่ได้ดูแบบครอบจักรวาลป้าจะดูเฉพาะคนชี้จุดเฉพาะคนเฉพาะดวงวันเดือนเกิดของคนเวลาของคนอันเนี้ยป้าบอกได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ควรทำบุญเสริมบารมีได้ทั้งนั้นแต่ขาดไม่ได้คือการบริจาคน้ำหรือการทำบุญควรมีน้ำทุกครั้งเพื่อจะได้ลดความร้อนของคนวันพุธตอนนี้คนวันพุธร้อนรนนะลูกคิดอะไรก็ไม่รู้อะน้ำหูน้ำตาตอนนี้คนวันพุธมันมีพอคิดอะไรน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะร้อนรนในดวงอะอยากอยู่อยากโยกอยากย้ายอยากเปลี่ยนตัดสินใจไม่ได้ครอบคลุมงานไม่ได้ครอบคลุมบริวารไม่ได้เพราะฉะนั้นจะร้อนละจะร้อนรนให้ทำบุญทุกครั้งไม่ต้องคิดทำการใหญ่มีน้อยทำน้อยไปใส่บาตรก็อย่าลืมมีน้ำไปด้วย นะวันดีพฤหัสศุกร์อังคารพฤหัสจะเป็นคนที่พาบุกเบิกจะแนะนำสิ่งนู่นสิ่งนี้มาให้ทำนู่นทำนี่คือคนพฤหัสศุกร์นำความสวยงามคนวันศุกร์จะแต่งเติมความสวยงามให้ซื้อเสื้อผ้าหรืออะไรปรุงแต่งให้อังคารคนสูงศักดิ์คนสูงศักดิ์เพราะฉะนั้นถ้าเรามาเทียบที่ป้าดูมาคนวันอังคารคนสูงศักดิ์คนอายุเพราะฉะนั้นคนวันอังคารมีสิทธิ์ที่จะมาเจ้าชู้กับเราหรือรักเราในเมตตาเราในถ้าถ้าเป็นแบบว่าไม่ไม่ความรักเนี่ยมันได้ทั้งแบบอุปถัมภ์ช่วยเหลือคือเมตตาเราพิเศษกว่าตรงอื่นนะลูกนะวันไม่ดีคือเสาร์กับอาทิตย์คำพูดนินทาพูดมากเสาร์กับอาทิตย์นินทาพูดมากเลขสวยสามหกเลขไม่สวยห้าเก้าสีสวยสีสดได้ทุกสีและสดใสสดสดเย็นเย็นสีไม่สวยเทากับน้ำทะเลเทากับน้ำทะเลน้ำทะเลมันจะเป็นคลื่นๆนะลูกสีน้ำทะเลสีน้ำทะเลคนคิดว่าเป็นสีฟ้าอ่อนๆไม่ใช่นะลูกนะสีน้ำทะเลคือสีน้ำขึ้นขึ้นแต่เป็นสีอ่อนพุธดีทั้งโชคลาภการเงินการงานลดความร้อนและให้คิดให้นานเพราะโอกาสกำลังมาวางดีๆวางยาวๆและมั่นคงด้วยทำบุญได้ทุกอย่างเพื่อเสริมแต่อย่าขาดน้ำจบของคนวันพุธมีอะไรเสริมไหมมีอะไรใครไม่เข้าใจไหมป้าบอกเลยนะว่าป้าละเอียดมากมายนะเนี่ยอ่ะมีอะไรเสริมไหมมีอะไรถามไหมคะคนวันพุธ